เห็ดเผาะดอกแรกของปีมาแล้วค่ะ นี่ ได้กินแล้วเด้อจ้า นี่ กะเห็ดเผาะออกใหม่เนาะพี่น้อง กะสิมีเทิงดอกน้อย ดอกใหญ่ น้อยส่ำนี้กะเอาเบิดพี่น้อง น้อยๆ ส่ำนี้กะเอาจ้า นี่ ผ่าขาดเคิ่งก็มีจ้ะ นี่ พอดีกินเลย ยำเปาะๆ เลยพี่น้อง เห็ดธรรมชาติเด้อพี่น้อง เห็ดเกิดเองตามธรรมชาติ ฝนมาเห็ดก็มาค่ะ นี่ โอ้ ได้บ่น้อยเด้อพี่น้อง ผลงานวันนี้ปังๆ ค่ะ เห็ดเผาะปีแรก แหกหมานฝนใหม่เนาะพี่น้อง คันแม่นถ่าอีกสักพักหนึ่งได้เป็นกะต่า ตัวนี้กำลังออกนี่ เห็นบ่ผลงาน นี่ นี่ ตุปูตะปิ อุ้ย หาม่วนๆ พี่น้อง เคลียร์ออกไปนี่ อุ้ย มีแต่ดอกเห็ด เก็บม่วนขนาดจ้า คลิปนี้ก็นี่ละจ้า เอาเห็ดเผาะมาฝากจ้า ผู้ใดอยากไปด้วยมาเด้อ มาเด้อ สวัสดีจ้า